อาจารย์ A Montra ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูจุดเด่นจุดด้อยสำหรับเด็กๆชาวราศีมังกรนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเด่นค่ะ ในนี้พูดถึงคำว่าความเป็นนักวิชาการนะคะสำหรับเด็กๆชาวราศีมังกร เด็กๆอาจจะชอบอ่านหนังสือนะคะ หรือมีการค้นคว้าต่างๆนานา ถ้าคุณพ่อคุณแม่นี่ช่วยสนับสนุนนะคะก็น้องก็สามารถขึ้นมาเป็นนักวิชาการ หรือผู้เก่งในด้านนั้นๆได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากเข้าใกล้อยากคุยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรและเป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการพาน้องนะคะไปเที่ยวไปวิ่งไปเล่นให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมีความต้องการการออกแรงนะคะ ก็เราก็ช่วยส่งเสริมด้านนี้ค่ะ ก็จะทำให้น้องมีสุขภาพดี แล้วก็มีอารมณ์ที่ดีนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูจุดอ่อนหรือจุดด้อยของเด็กชาวราศีมังกรกันค่ะ ว่าน้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในนี้บอกว่าเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็หน่อยเก่งนะ เวลาเราคุยกับน้องเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด หรือการกระทำต่างๆนานาที่ทำให้น้องคิดนะคะ ต้องมีการอธิบายทุกๆครั้งค่ะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ในนี้บอกพูดมาก <laughs> นักวิชาการเนาะ ข้อมูลหลั่งไหลนะคะ ก็จะพูดเยอะไปหมดเลย นั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องคุยกับน้องเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนขี้ลืมนะคะ บางอย่างเนี่ยก็อะไรที่จุกจุกจิกจิกนะคะ ก็อาจจะจำอะไรตรงนั้นไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเขาใส่ใจนะคะ ก็จะมีความจำเป็นเลิศนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเป็นนักวิชาการได้ ยังไงก็ส่งเสริมด้านต่างๆของน้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่ออาจารย์ได้นะคะ และอาจารย์มีรับสอนไพ่ยิปซีด้วยค่ะ